พี่แอมโอเคไหม ลุงเชิด ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวยุจะอาบน้ำลุงเชิด สำหรับกล้าขอก็กล้าให้เอาไปแปดร้อยแปดสิบแปดบาท พี่แอมโอเคไหม ลุงเชิด ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวยุจะอาบน้ำลุงเชิด น้องจะเอาอะไร โนค่ะมามีสอนแล้วใช่ไหมว่ากลางคืนเราต้องกินเน้นๆแล้วก็นอน โอเคเอาลูก นี่เดี๋ยวมามีเรียกลุงเชิดนะ โอเค ลุงเชิดใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องนอนนะคะ นะ มากินเน้นๆโอเคเดี๋ยวมามีเรียกโอเค งั้นเราก็ต้องนอนมามีไม่เรียกมามีไม่เรียกหนูหนูกินเลย เราอยู่ๆวางโทรศัพท์ลูกเดี๋ยวลุงเชิดมา ตั้งโทรศัพท์ตรงนี้ เดี๋ยวมามามีเรียกลุงเชิดนะ งั้นหนูวาง เก็บโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ค่ะ ลุงเชิด โอเค เก่งมากลูก ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรค่ะ
อยากได้มาครับ
ตัวเองเดี๋ยวตัวเองดูนะ ตัวเองดูนะ
นี่กล่องใหญ่กล่องนี้
ยูยู
กินได้หนึ่งเดือน
วางโทรศัพท์เร็วเดี๋ยวลุงเชิดมา วางเร็ว
เชิด
ลุงวางโทรศัพท์
ยู
วางเลยเห็นไหม
กินได้หนึ่งเดือนนะครับกล่องใหญ่นี้เพิ่งเปิดตัวนะ